สวัสดีครับลูกค้าที่น่ารักทุกท่านครับผมเดี๋ยวนี้มาพบกับผมเช่นเคยนะครับเจเซ็นทรัลคาร์ติวนนท์45นะครับเรามีรถดีรถสวยราคาถูกคัดสรรไว้เพื่อคุณนะเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวเจ้า Toyota Camry Hybrid นะฮะผมบอกได้เลยว่าคันนี้สุดอีกหนึ่งคันที่ผมขายรถมานะจริงๆรถผมได้มาประมาณ 3 วันนะครับแล้วก็ผมไม่มีเวลามาถ่ายนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาถ่ายรีวิว Toyota Camry รถคันนี้จดใช้งานปี 2013 นะครับเป็นตัว Hybrid นะครับผม สวยมากนะลูกค้าเป็นสีขาวมุกเดิมทั้งคันนะครับมีตำหนิบ้างบางจุดนะฮะ ลูกค้าเก่าก็จะทราบว่าผมเป็นคนรีวิวคลิปสดนะฮะไม่มีการตัดต่อแล้วรถได้มาสภาพยังไงผมแค่ล้างแล้วก็ดูดฝุ่นถ่ายให้เห็นสดๆแบบนั้นเลยนะครับเดี๋ยวมีตำหนิตรงไหนรถไม่ดีตรงไหนหรือว่ารถสวยผมจะแจ้งข้อมูลตามความเป็นจริงเดี๋ยวมาดูกันนะครับกับ Toyota Camry นะฮะ Hybrid นะครับเป็นจดใช้งานปี 2013 นะครับผมรถสวยมากนะฮะออปชั่นจัดเต็มนะฮะถุงลมนิรภัย 4 ลูกนะครับออโต้แอร์แบ็ก ABS นะฮะ multifunction พวงมาลัยเซ็นเซอร์รอบทิศทางนะครับพร้อม cruise control ระบบขับขี่อัตโนมัตินะครับตั้งล็อกความเร็วขับขี่อัตโนมัติได้นะครับจัดอยู่ในกลุ่มรถสวยหรู VIP นะครับลูกค้าบอกก่อนนะออกห้างใหม่มีล้าน6นะฮะล้าน5กว่าถึงล้าน6นะครับราคาสูงพอสมควรนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะจัดมือ2นะครับให้ลูกค้าได้จับจ้องกันนะฮะแล้วก็ได้จับจองเพื่อไปขับขี่กันใช้งานจริงนะฮะราคาขายมือ2เนี่ยผมจะขายไม่แพงนะลูกค้านะผมเปิดราคาเลยนะครับกับ Toyota Camry คันนี้นะฮะออกห้างใหม่ล้านปลายๆนะครับล้านกว่าบาทนะครับมือ2ผมเปิดราคาเลย 395,000 บาทพอนะครับราคาไม่ขึ้น4โดยที่อื่นขายกัน 400,000 กว่าแน่นอนนะครับเดี๋ยววันนี้มาชมกันนะฮะข้างๆประตูเริ่มจากแผงประตูด้านหน้านะครับขอบชิดมุมหมดนะครับ นะฮะรถไม่เคยแกะประตูสีเดิมทั้งคันนะฮะลูกค้าสังเกตดูได้นะสีเงานะครับมีร่องรอยตามมือจับเปิดประตูบ้างนะฮะรอยขนแมวเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วที่สำคัญนะครับอันนี้มันจะเป็นระบบอัตโนมัติเนาะคือผมเวลาผมแตะเปิดประตูกุญแจผมอยู่ในนี้ไงมันก็จะเปิดปิดเองได้นะครับเป็นระบบเซ็นเซอร์ทำงานหมดนะครับถ้าผมถือของถืออะไรเงี้ยผมต้องการจะล็อกรถหรือจะอะไรเงี้ยเราสามารถกดตรงนี้ได้นะครับ ลูกค้าสังเกตดูนะเวลาผมให้ดูรถเนี่ยผมจะให้ดูภายนอกแล้วก็ผมจะให้ดูขอบยางนะสังเกตโดยรถทุกคันนะรถประมาณสัก 7-8 ปีขึ้นไปเนี่ยถ้าดูแลไม่ดีขอบยางชั้น 2 มันจะเปื่อยอันนี้มันจะมี 2 ชั้นนะมีชุดโครเมียมกับชุดขอบยางแต่คันนี้ยางนุ่มมากนะยางชิดกระจกนะฮะแล้วแผงจิ้งหรีดเนี่ยมันจะมียางนะฮะยางกันเนี่ยฮะกันเนี่ยกับพลาสติกนะฮะถ้าแตกลอกแสดงว่าดูแลไม่ดีนะครับเดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับแบบชัดๆคลิปสดๆเลยนะฮะตำหนิมีตรงไหนอีกไหมข้างนี้ไม่มีเลยนะครับลูกค้าแม็กยางสวยนะยางของโยโกฮาม่านะครับ นะฮะยางปี 2020 ด้วยนะยางยังใช้ได้อีกเป็นปีนะครับดอกยังหนาๆเลยนะยางยังนุ่มนะครับ ด้านหลังด้านแก้มหลังขวาขอบชิดมุมทุกจุดนะฮะ รถของเราคันนี้นะครับการันตีเลยนะฮะไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำนะครับรถแก้มเดิมหน้าท้ายเดิมหมดไฟท้ายเดิมโรงงานนะครับโลโก้ไฮบริดเดิมนะครับโลโก้ไฮบริดเดิมนะฮะโลโก้แคมรี่เดิมนะครับด้านหลังสวยมากนะครับสวยมากนะครับตำหนิอาจจะมีตรงนี้บ้างผมเห็นละ อ๋อไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่เปื้อนเฉยๆ เปื้อนเฉยๆนะครับตำหนิไม่มีเลยนะครับ สีสวยมากทั้งคันนะฮะคันนี้ซื้อไปใช้งานยาวๆเลยนะครับ ลูกค้าซื้อไปแล้วจบนะ ซื้อไปแล้วจบนะฮะเดี๋ยวมาดูด้านหลังฝั่งซ้ายตำหนิมีไหม ไม่มีนะลูกค้าสีสวยทั้งหมดนะครับ ฟิล์มยังสวยนะครับ ฟิล์มเป็นสีดำประหลอดนิดๆนะครับ หลังคายังสวยแลกเกอร์ไม่มีด่างไม่มีเสียนะฮะเพราะว่ารถคันนี้เจ้าของเดิมจอดในร่มนะครับ ผมไปเอามาเนี่ยคือรถจอดอยู่ในร่มตลอดจอดที่คอนโดนะครับ แก้มข้างประตูประตูแน่นมากนะครับ ทุกจุดแน่นหมดนะฮะขอบชิดหมดนะครับ ไม่มีเปิดนะครับประตูไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะฮะน็อตไม่มีขยับนะครับ ชายล่างนะฮะชายล่างชุดโครเมียมชายล่างยังสวยนะครับ ลูกค้า ผมยังไม่ได้เคลือบเงานะครับ ลูกค้าเดี๋ยวผมซื้อไปผมจะเคลือบเงาอีกทีนะฮะโลโก้ไฮบริดยังเงาสวยนะครับ ยังเงาสวยแม็กยังสวยนะครับ ด้านหน้าด้านข้างซ้ายหน้า ไม่มีตำหนิฝากระโปรงยังชิดนะลูกค้า ยังชิดนะฮะฝากระโปรงยังชิดหมดนะครับ ขอบชิดสนิททุกจุดนะฮะ ไฟหน้าเป็น projector daylight แล้วนะครับ พร้อมไฟตัดหมอกโรงงานนะฮะตัวนี้จะเป็นตัวเปลี่ยนโฉมแล้วฮะจะมีตำหนิด้านหน้านะลูกค้านี่นะ สีมีรอยร้าว อันนี้น่าจะเกิดจากการกระแทกฝั่งนี้ นี่ผมเห็นละ การกระแทกพอดีเจ้าของเดิมเขาไม่ได้ชนหนักนะเขาอาจจะไปขอบฟุตบาทตามห้างสรรพสินค้าเนี่ยเขากระแทกตรงนี้ปุ๊บตรงนู้นขยับเคลื่อนเลยนะครับ ตรงนู้นก็เลยร้าวนะฮะเดี๋ยวผมเก็บงานให้นะครับเนี่ยฮะ ก็จะมีรอยร้าวตรงนี้เดี๋ยวผมเก็บงานให้นะ อันนี้สีเดิมโรงงานนะครับ บอกไว้ก่อนนะ สีเดิมโรงงานเลยเดี๋ยวผมทำให้นะครับ นะฮะไฟตัดหมอกยังใสไฟหน้ายังใสนะครับ เดี๋ยวจะทำเก็บสีให้แล้วก็จะเคลือบฟิล์มแก้วให้อีกทีนึงทั้งคันเลยนะฮะเดี๋ยวมาชมภายในกันนะครับ ภายในเนี่ยเปิดมาปุ๊บ ร้องว้าวเลยนะครับ เป็น Immobilizer เป็น Push Start นะฮะก็คือกดปุ่ม Start แล้วนะครับ ไม่ต้องเสียบกุญแจแล้วนะครับนะฮะไม่ต้องเสียบกุญแจแล้วด้านในใหม่มากนะ ผมบอกไว้ก่อนนะ บอกก่อนนะใหม่มากนะครับ คันนี้เจ้าของเดิมเปลี่ยนแบตเตอรี่ไฮบริดไปแล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงดังนั้นซื้อไปเนี่ย คือบอกได้เลยว่าไร้ความกังวลนะครับ แบตเตอรี่เปลี่ยนไปประมาณปีกว่าไมล์ประมาณ 240,000คันนี้ไมล์240,000ไมล์ไม่เยอะนะครับ ไมล์แบบถือว่าไม่เยอะนะรถปีขนาดนี้นะฮะ รถปีขนาดนี้นะครับ เจ้าของเดิมเปลี่ยนแบตเตอรี่ไฮบริดเรียบร้อยแล้วซื้อไปใช้ยาวๆเลยนะฮะใช้อีก 10 ปีค่อยค่อยสวิตช์แบตอีกทีนึงนะครับ เบาะนะครับ ไม่มีฉีกไม่มีแตกปีกไม่มีหักนะครับ เบาะสวยมากนะครับ เบาะสวยมากเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับเบาะปรับไฟฟ้านะครับ พร้อม memory เบาะนะครับ ปรับลำดับ 1 2 3 1 2นะฮะหมายความว่าคนขับ 2 คน 1 คนระดับนี้ 2 คนอีกระดับหนึ่งนะฮะก็เราก็ล็อกไว้จำค่าไว้นะฮะปุ่ม โลโก้ต่างๆ ไม่มีถลอกไม่มีลอกนะฮะคันนี้สวยมากแผงประตูไม่มีบวมนะครับ แผงประตูไม่มีบวมนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะพวงมาลัยคอนโซลต่างๆสวยนะ ด้านหลังนี่ผมชอบมากเลยนะฮะเพราะว่ารุ่นนี้เขาจะมีม่านให้เนี่ยครับเขาจะเป็นม่านข้างให้ จะมีม่านข้างกับม่านหลังให้นะครับ เวลาถ้าเราใช้เนี่ยเราเจอแสงแดดหนักๆเนี่ยเราสามารถดึงม่านข้างขึ้นมาได้นะครับ แผงประตูสวยมากลายไม้วอลนัทสวยมากนะครับเบาะหลังนะครับเบาะหลังนี่แทบจะไม่มีคนนั่งเลยนะครับ ลูกค้ารุ่นนี้มีม่านหลังให้เป็นม่านหลังไฟฟ้านะฝ้าเพดานสะอาดมากนะสะอาดมากข้างในเป็นสีครีมอมน้ำตาลนะเนี่ยที่ผมเปิดพรมพื้นไว้นะครับ คือ ผมอยากให้ลูกค้าได้เห็นนะครับ พื้นสะอาดมากนะ ผมบอกก่อนนะ ผมอยากให้เห็นนะครับ จริงๆ ผมมีแผ่นยางรองพื้นให้นะครับ แต่อันนี้ที่ผมเปิดให้ผมอยากให้คลิปวิดีโอเนี่ยเห็นแบบสดๆเลยว่าเจ้าของเดิมดูแลดีนะฮะ ไม่ได้ว่าเป็นคราบกาแฟคราบน้ำมันติดมาเต็มเลยนะฮะไม่ใช่นะครับ คันนี้ดูแลดีมากนะฮะแผงประตูหลังซ้ายไม่มีบวมเหมือนกันนะ ลายไม้สวยหมดไร้ตำหนิหมดนะฮะเก๊เปิดได้หมดนะครับ ทุกจุดนะฮะ เดี๋ยวมาชมด้านหลังกันนะครับ ประตูนิ่งมากนะฮะ เปิดจากอันนี้ก็ได้นะ เปิดจากรีโมทก็ได้นะครับเขาก็จะเด้งขึ้นมานิดนึงนะฮะ นะฮะ น็อตบอกได้เลยว่าไม่เคยมีแกะนะฮะ ตะเข็บเดิมโรงงานหมดนะครับ กล้องซูมชัดๆได้เลยนะฮะ ตะเข็บเดิมโรงงานหมด รอยอาร์คเดิมโรงงานทุกจุดนะฮะ หน้าท้ายเดิม 100%นะครับ การันตีให้นะครับ การันตีให้เลยนะครับ ลูกค้าไม่ต้องห่วงนะ ซื้อรถกับผมตรงไปตรงมานะฮะ เราขายมาเป็น10กว่าปีแล้วนะครับ เรามีความชำนาญเชี่ยวชาญเรื่องรถนะครับ ดังนั้นซื้อรถกับเรานะครับ ลูกค้าเคยกังวลว่าซื้อรถบ้านนะครับ ผมบอกไว้ก่อนเลยนะฮะ รถบ้านอันตรายนะครับ ซื้อกับผู้เชี่ยวชาญดีกว่าครับ เขามีประสบการณ์เขาตรวจเช็คให้ลูกค้าแล้วซื้อไปสบายใจนะครับ ซื้อไปสบายใจกว่านะครับ เราตรวจเช็คให้หมดแล้วนะครับ ด้านหลังท้ายนะครับ ยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงยังอยู่ครบนะครับ เนี่ยฮะ อยู่ครบหมดนะครับ ยางอะไหล่นี่เหมือนยังไม่มีรอยใช้งานเลยนะครับ เครื่องมือแม่แรงนะฮะบล็อกกุญแจต่างๆ หูลากอยู่ครบหมดนะครับ ครบเดิมหมดนะฮะ เดี๋ยวมาชมประตูฝั่งหลังซ้ายกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมปิดก่อนนะ ฮะปิดก่อน นี่แน่นมาก ประตูแน่นทุกจุดนะฮะ ประตูแน่นทุกจุด จริงๆอ่ะลูกค้ากระดูกงูเนี่ย จริงๆผมดึงดูหมดแล้วนะ ผมดึงดูหมดแล้วนะครับ ไม่มีทุกด้านเนี่ยรอยอาร์คเดิมหมดนะครับ ที่ผมไม่ได้ดึงดูเพราะว่าแคมรี่มันใส่กระดูกงูยาก เวลาดึงออกมาแล้วเนี่ยมันใส่ยากครับ เพราะมันแน่นมากเลย นะครับ ด้านหลังฝั่งซ้าย สะอาดมาก เหมือนไม่มีคนใช้งานเลยนะครับ เหมือนคันนี้ขับคนเดียวอยู่ข้างหน้าคนขับอย่างเดียวครับ เบาะสะอาดมากแผงประตูไม่มีบวมไม่มีแตกด้านหลัง นะฮะ ด้านหลังเบาะสวยมากนะครับไร้ร่องรอยนะครับแผงประตูด้านหลังก็ไร้ร่องรอยเหมือนกันนะครับ ผมว่าใช้คำว่าไร้ร่องรอยเลยนะเพราะรถสวยจริงนะคันนี้ อันนี้ตั้งแต่ผมขายมาเนี่ยภายนอกภายในสวยแล้วติด1ใน3นะ1ใน3ของแคมรี่ที่ทำมานะครับ บางคันผมได้มาสภาพไม่ได้อย่างนี้นะลูกค้า สภาพบางทีข้างในมีรอยการใช้งานเยอะเนี่ยดูดิ ไร้ตำหนิจริงๆนะ สวยมากนะครับ สวยมากใครเป็นเจ้าของคันนี้ถือว่าเป็นผู้โชคดีแล้วกันนะฮะ เป็นผู้โชคดีอีกหนึ่งท่านนะครับ พรมพื้นต่างๆนะครับคอนโซลลายไม้วอลนัทลายตัดต่างๆ ช่องแอร์ชุดโครเมียมไม่มีลอกนะบอกก่อนนะครับ ไม่มีลอกนะครับ ทั้งตรงกลางทั้งทุกด้านเลยนะฮะคอนโซลถุงลมนิรภัยอยู่ครบถุงลมไม่เคยแตกไม่เคยทำงานนะครับเพราะรถไม่เคยมีอุบัติเหตุนะฮะพวงมาลัยไม่มีด่างไม่มีลอกนะหัวเกียร์สวยจัดเลยนะฮะ ชุดเก๊กลางก็สวยนะครับไร้ตำหนิเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาชมห้องเครื่องเดี๋ยวนี้ผมจะลองพาลูกค้าไปขับกับแคมรี่คันนี้ด้วยนะฮะเดี๋ยวจะไปดูความนุ่มนะครับได้ระดับไหนนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดห้องเครื่องก่อนนะครับ นะฮะ ห้องเครื่องเนี่ยสะอาดมากนะถือว่าใช้ได้ครับ เดี๋ยวผมจะต้องล้างให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งห้องเครื่องนะครับ อันนี้คือผมได้มาอย่างนี้เลยนะครับผมไม่ได้ล้างนะครับเดี๋ยวผมจะต้องล้างนะฮะล้างแล้วก็เคลือบเงาให้อีกทีหนึ่งนะฮะห้องเครื่องชุดประเก็นชุดซีลต่างๆไม่มีซึมนะน้ำมันไม่มีหยดนะฮะน้ำไม่เคยแห้งนะครับพลาสติกต่างๆเนี่ยพวกคิ้วข้างนะฮะ พวกคิ้วข้างในเดิมหมดนะครับพลาสติกไม่มีกรอบนะฮะปกติถ้าดูแลไม่ดีเนี่ยพลาสติกข้างๆเนี่ยมันจะกรอบเพราะว่าตัวนี้มันจะทำให้ย่อยสลายศูนย์เขาทำมาเพื่อให้เราเปลี่ยนแต่อันนี้พลาสติกยังดีอยู่นะครับ ยังดีอยู่นะครับชุดสายไฟชุด system ไฮบริดนะครับหม้อน้ำนะครับ หม้อพัก ฝาอะไรยังดีหมดนะครับปั๊มน้ำมันเบรกนะฮะฝายังดีหมดพลาสติกไม่มีกรอบนะครับแล้วที่สำคัญนะครับแผ่นกันความร้อนเดิมโรงงานเดี๋ยวผมฟอกให้นะเดี๋ยวขัดคราบพวกนี้ให้เนี่ยพวกไอ้พวกแมลงนะฮะเดี๋ยวออกให้หมดเลยนะฮะ นะครับสวยมากนะฮะปกติถ้ารถไม่ดีพวกนี้ยุ่ยหมดแหละครับ ฉลากสินค้านะครับป้ายคำเตือนยังอยู่ครบหมดนะครับรอยมุมเดิมอาร์คโรงงานหมดนะฮะ ฝากระโปรงไม่มีขยับนะฮะไม่มีขยับนะครับ ไม่มีขยับเลยนะฮะ ครับยังสวยนะสวยมากนะครับเดี๋ยวผมลองสตาร์ทนะฮะลองสตาร์ทให้นะครับ นั่งในรถนี่เสียงเครื่องไม่ได้ยินเลยนะลูกค้าบอกก่อนนะ ผมบอกก่อนนะครับ บึ้มเดียวติดนะฮะผมนั่งในรถเนี่ยคือเสียงเครื่องยนต์เนี่ยแทบไม่ได้ยินเลยนะครับแทบไม่ได้ยินเลยระบบสมบูรณ์มากนะครับใครได้คันนี้ไปเหมือนได้รถใหม่นะแล้วที่สำคัญนะครับลูกค้า อยากจะจัดไฟแนนซ์จัดได้นะจัดได้ท่วมยอดจัดได้ประมาณ 500,000 นู่นแหละครับแต่ผมขายแค่นี้แหละผมขายแค่ 395,000นะครับจัดไฟแนนซ์ได้ประมาณ 500,000 ท่านไหนเครดิตดีก็คือเหลือเงินเป็นแสนกลับบ้านนะครับแล้ว2เนี่ยลูกค้าซื้อสดเดี๋ยวผมลดให้นะครับและที่สำคัญนะครับติดเครดิตบูโรซื้อได้นะครับแต่ต้องมีเงินดาวน์นิดนึงดาวน์เท่าไหร่นะครับมี 50,000 ขึ้นแน่นอนแล้วที่สำคัญรับเฉพาะลูกค้าต่างจังหวัดที่เป็นเครดิตบูโรนะครับเพราะในกรุงเทพปริมณฑลผมยังไม่มีไฟแนนซ์รองรับนะลูกค้าต่างจังหวัดอยู่ใกล้อยู่ไกลเนี่ยสามารถซื้อกับเราได้หมดเดี๋ยวนี้เป็นโลกออนไลน์ผมโอนให้ฟรีทุกคันนะครับแล้วสำคัญผมส่งฟรีถึงหน้าบ้านลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับว่ารถคุณเจอยู่ไกลคุณเจอยู่นนทบุรีผมอยู่ไกลมากเลยห่างเจ 700-800 กิโลลูกค้าลองสังเกตดูนะครับเราได้รถสวยรถที่ดีแต่อยู่ไกลนะครับยอมซื้อรถไกลๆดีกว่าคุ้มกว่าเพราะรถคันนึงจะอยู่กับเราไม่ต่ำกว่า 5-6 ปีบางคนอยู่เป็น10 ปีดีกว่าได้รถที่อยู่ใกล้ๆนะครับแล้วจะเสียใจไปทั้งชีวิตนะฮะเดี๋ยววันนี้เราไปลอง test ขับกันครับ เดี๋ยวจะไปลองขับกันนะฮะ กล้องฝากปิดประตูหลังด้วยครับ เดี๋ยวจะลอง test กันนะครับ อันนี้จะเป็นแอร์จะแยก2ฝั่งแล้วนะครับก็คือจะฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเราสามารถปรับอุณหภูมิได้ทั้ง2ฝั่งเลยนะครับถ้าคนฝั่งนั่งข้างเนี่ยเป็นคนขี้หนาวเนี่ยเราก็ปรับให้เขาร้อนๆนิดนึงนะครับนะฮะแล้วส่วนตัวนี้จะเป็นตัวปรับอุณหภูมิเบาะนะครับเบาะตรงเนี้ยตรงเนี้ยอันเนี้ยโทษนะครับ มันจะมีลมออกมานะครับเพื่อไล่ระบายความชื้นของตัวของเราเองนะครับเราปรับได้2ฝั่งซ้ายขวานะฮะก็จะมีโหมด Eco Mode นะครับโหมดระบบประหยัดพลังงานนะครับหรือเป็นโหมด EV Mode นะครับเป็นโหมดช่วยในระบบการขับขี่นะฮะมี Cruise Control อยู่ใต้นี้ใต้พวงมาลัยนะครับอันนี้จะเป็น multifunction พวงมาลัย Cruise Control อยู่ฝั่งนี้นะเอาไว้ล็อกความเร็วขับขี่อัตโนมัตินอกนั้นก็จะเป็นเครื่องเล่นนะครับขับดีมากนะฮะเนี่ยเครื่องเล่นติดหมดนะครับ ผมปล่อยตัวแล้วนะครับ ในผมขับนิ่งมากนะครับลูกค้า นะครับ นิ่งมากเลยนะครับ แทบไม่ได้ยินเสียงข้างนอกเลยครับอัตราเร่งดีมากนะครับโอ้ความนุ่มนี่โหได้เลยพวงมาลัยตรงมากนะครับคันนี้ผมบอกเลยซื้อไปเนี่ยไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ test การขับที่ไกลมากนะครับผมจะขับระยะสั้นๆนะเข้าเกียร์นี่นิ่มมากนะครับ เกียร์ทำงานทุกระบบนะฮะนิ่มมากนะฮะภายในเนี่ยคือพอนั่งเราขับอย่างเงี้ยฮะได้ยินแต่เสียงผมอย่างเดียวนะครับ นะฮะ ลูกค้าไม่ต้องไปกังวลนะครับ ซื้อรถกับผมผมเป็นคนตรงไปตรงมานะครับ เกียร์ถอยนี่ไม่มีกระชากนะครับ บางคนขายว่าคุณเจขายถูกแล้วรถมีปัญหาหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ ผมเอากำไรน้อยนะครับ ลูกค้าคันหนึ่งผมกำไร5,000 10,000 บาทผมขายแล้วนะครับ บางที่ลงทุน 300,000กว่าเนี่ยเขาต้องมีกำไรอย่างน้อยประมาณ 7-8 หมื่นนะคือผมขายถูกเพราะว่าเราเอากำไรน้อยนะครับ เราอยากให้ลูกค้าได้รถที่ราคาไม่แพงแล้วรถที่สวยๆไปใช้นะครับ มันมีตำหนิตรงไหนผมก็จะแจ้งหมดแต่คันนี้ผมการันตีเลยว่ารถสวยนะครับรถสวยรถสวยไม่มีตำหนิแล้วซื้อแล้วจบด้วย ซื้อแล้วจบด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ติดตามรับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจกับตัวผมและทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ